รถราคาป้ายแดงเนี่ยซื้อมาตั้ง 7 ล้านไม่มีใครขายทิ้งลงนำมาแปลงโฉมกันหมดเลยนะครับได้โฉมใหม่อันนี้ Maybach นะคันนี้ S63 เดี๋ยวมาชมกันประกอบกันชนเรียบร้อยกำลังส่งเข้าอู่สีคันนี้เนี่ยเห็นไหมสีดำฝุ่นจับขนาดนี้ขัดให้ดำเงาแบบนี้เลยภายในต้องอย่างนี้คุณดูลำโพง Burmester ชุดภายในหรูหราเนี่ยไอแผ่นรองใต้เครื่องนี่เราจัดให้หมดเลยนะไฟหน้าไฟท้ายจัดให้ครบและใครอยากจะแปลงโฉมไม่อยากขายทิ้งมาแปลงโฉมมาเข้าคอนเซ็ปต์มาทำกับเฮียรีวิว มาอัปเดตกันหน่อยครับช่วงนี้ไม่ได้จัดโปรโมชั่นนะครับแต่ W222 อย่างที่บอกไปนะครับว่ารถราคาป้ายแดงเนี่ยซื้อมาตั้ง 7 ล้านไม่มีใครขายทิ้งลงส่วนใหญ่ก็นำมาแปลงโฉมกันหมดเลยนะครับได้โฉมใหม่ไม่ว่าจะเป็นรถสีขาวคันนี้เตรียมส่งนะนี่คันนี้เตรียมส่งนี่คันนี้เนี่ย search ดูได้เลยนะครับของพี่ตีร้อยเดียวนี่ครับเตรียมส่งแล้วเป็นโฉม Maybach อีกหนึ่งคันประกอบกันชนเรียบร้อยนะครับกำลังส่งเข้าอู่สีคันหลังนี่ มาจากฉะเชิงเทราเจ้าของร้านอาหารบ้านโพริเวอร์ไซด์ ไปใน Facebook ไป search ดูครับนะคันท้ายนู้นอีกหนึ่งคันนะมาครบเลยนะสีขาวสีดำนี่สีดำอีกหนึ่งคันนะครับสีดำนะสีบรอนซ์คันนี้เนี่ยเห็นไหมสีดำฝุ่นจับขนาดนี้ มันต้องดำเงาแบบนี้นี่ขัดให้ดำเงาแบบนี้เลย นะเห็นไหมครับอันนี้เปลี่ยนไฟเรียบร้อยแล้วนะนี่ครับ นะไฟหน้าไฟท้าย จัดให้ครบ แผ่นบังโคลนล่างเนี่ยไอแผ่นรองใต้เครื่องนี่เราจัดให้หมดเลยนะเห็นไหมครับมาครบเซตเลย บังโคลนยังมีเลยเห็นไหมครับจัดให้ครบชุดหน้าเลยด้านท้ายก็อันนี้ถอดเตรียมทำสีส่งทำสีหมดละนะด้านท้ายไฟท้ายก็จะเป็นแบบนี้ diamond 3ชั้นนะครับไฟเลี้ยววิ่ง dynamic นะเห็นไหมคันนี้เดี๋ยวติดตามได้เลยนี่ไฟหน้าครบเซตแล้วนี่ครับนี่ ไฟหน้า นะอันนี้ Maybach นะคันนี้ S63 เดี๋ยวมาชมกัน222ก็จะมีสีขาวสีบรอนซ์สีดำ3สีนี้เบอร์สีตรงระบบแห้งช้าความเงางามจัดให้คุณแปลงโฉมทั้งหมดนี้นะครับ แล้วยังมีอีกที่อู่สีอีกนะบอกแล้วว่าช่วงนี้เนี่ยราคารถเนี่ยคุณซื้อตั้งแต่ป้ายแดง7ล้านตอนนี้เนี่ยล้านกว่าขายทิ้งไม่ลงหรอกและระบบของ Mercedes-Benz เนี่ยตั้งแต่ W22 เนี่ยตั้งแต่ปี 2015 เนี่ย เขาทำออกมาแบบโอ้โหน่าใช้งานมากๆและผู้ที่ใช้เบนซ์เนี่ยใช้รถถนอมบำรุงรักษารถอย่างดีเครื่องยนต์ช่วงล่างภายในใหม่เอี่ยมเลยใครจะขายทิ้งเอาเป็นว่าใครที่หาเซอร์รุ่นนี้อยู่แล้วมีใครขายทิ้งคุณซื้อเถอะครับคุ้มแน่เพราะอะไรรู้ไหมครับไม่ว่าจะเป็นภายในระบบต่างๆเนี่ยโอ้โหมันใช้ดีมากๆนะเครื่องยนต์ก็ขับแรง300 350 S500 ขับดีจริงๆภายในก็หรูหราจริงอ่ะคุณมาดูนี่ ภายในต้องอย่างนี้อ่ะคุณดูลำโพง Burmester ชุดภายในหรูหราเนี่ยครับ จอดิจิตอลพวงมาลัยเบาะเบอะนะเบาะอุ่นเบาะร้อน memory นะครับหรือจะเป็นด้านหลังเนี่ยที่แบบว่าเป็นที่นั่ง เนี่ย ผู้บริหารหรือครอบครัวเนี่ยคุณดูดิ เนี่ยฮะสะดวกสบาย ปรับแบบ กดปุ๊บเนี่ยเบาะหน้านี่พิงไปแบบว่านั่งสบายเหยียดเท้าได้เลยอ่ะ คุณดูภายใน เนี่ยตั้งแต่รถราคาเท่าไหร่7 ล้านนะ นี่ครับเห็นไหม ที่พักแขน นี่ เห็นไหม แล้วก็เพดานสลุปนี่เปิดหมดเลยไฟภายใน7สีครบเซตปรับเปลี่ยนได้มีจอที่นั่ง สองข้างแอร์เย็นเจี๊ยบเห็นไหมครับแล้วคุณดูภายในดิ มีไหมมีเก่าสักจุดไหม ไม่มีครับ ไม่มีเก่าสักจุดหนึ่งนี่รถของพี่ตีร้อยเดียวนี่โลโก้นี่ ตี ร้อยเดียวไป search ดู ดังมากไปดูครับว่าตีร้อยเดียวทำอะไรไปดูครับ นี่เตรียมส่งนะตอนนี้รถคุณหาซื้อได้ล้านกว่าก็คุ้มนะคุณดูทุกคันเป็นประตูดูด S Class 22เป็นประตูดูดแล้วเป็นระบบถุงลมเนี่ยคันนี้ภายในก็สีน้ำตาล เนี่ยครับเหมือนกันเลย ดูเลยครับ เอี่ยมไหมเบาะ memory เบาะร้อนเบาะเย็นมีครบถ้วนเลยนะคันนี้ เพิ่งซื้อมาจากเต็นท์อันนี้เขาใช้ตั้งแต่ป้ายแดงอันนี้ซื้อมาจากเต็นท์นะ นี่เต็นท์ก็เก็บงานมาให้อย่างดี คันนี้ภายในสีดำ นี่ครับเขาหุ้มเพิ่มมาอย่างดีนะสีดำ มันก็จะมีภายในสีครีมบางคนชอบสีครีมเห็นไหม เบาะเนี่ยเห็นไหมเย็นกับร้อนแล้วก็ลำโพง Burmester เห็นไหม เนี่ย222คือรถสภาพนี้ประตูดูดดู อย่าปิดแรงเดี๋ยวมันดูดเข้าไปเองใครใช้ S-Class อยู่ W222 1 2 3 4 5 อยู่อู่สีอีก3คันเมื่อวานส่งไป2คัน S-Class ไม่ได้จัดโปรโมชั่นครับแต่ลูกค้ามาที่เฮียรีวิวมาที่ศูนย์บริการ BANKKIN เยอะจริงๆไม่มีโปรโมชั่นครับ เพราะอะไร ทำไมถึงมาเยอะขนาดนี้ ไปดูคลิปเก่าครับว่าเพราะอะไรครับเหตุผลอะไรตั้งแต่พี่เอกชัยมาลูกค้า22มากันเพียบเลยพี่เอกชัยทำเป็น Maybach ครับทำเป็นไฟหน้าเป็นระบบแท้ๆเยอรมันเลยนะและใครอยากจะแปลงโฉมไม่อยากขายทิ้งตามคอนเซปต์ครับซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดง7ล้านเสียดายตอนนี้ลดล้านกว่ามาแปลงโฉมมาเข้าคอนเซปต์มาทำกับเฮียรีวิวเราจัดให้ครับโฉมใหม่ใช้อีกยาวๆครับไปครับ
พวกกูไม่แก๊งหรอกไอ้สัตว์พวกกูแค่ชอบซีวอล์กก็พวกกูชอบซีวอล์ก ก็พวกกูชอบซีวอล์ก พวกกูไม่ต้อง act หรอกไอ้สัตว์พวกกูแค่เต้นซีวอล์กก็พวกกูชอบซีวอล์ก